สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับวันนี้เป็นวันที่ 11 นะของเรานั่นเองครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับเราก็จะออกไป เขาเรียกว่าอะไรผมจะไปเหมืองไม่ใช่ไปทำเหมืองก็คือจะลงเหมืองไปอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะไปตามหานี่ตื่นเช้ามาอากาศสดใสยังทำหน้างงๆอีก มาอาศัยบ้านเรานอนแล้วก็ยังมาทำหน้างงอีกคือ ผมจะต้องไปเดี๋ยว ผมว่าผมไปเอาฟาร์มเลงดีก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเอาไม้มาฟาร์ม ไอ้นี่ก่อน ฟาร์มกระเป๋าฟาร์มช่องเก็บของนะครับ แบบนี้ เราก็จะได้กล้องเก็บของมาอยู่วันนี้ไปก่อน บล็อก Enderman ออกมาทำไมนะ โอเค ก็จะได้อย่างนี้จากนั้นเราก็จะเก็บของที่ไม่เก็บของไปก่อนเราจะเลือกของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นออกมานะครับ Ender Pearl เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อย่าลืมบล็อกไปด้วยบล็อกก็สำคัญเอาเป็นบล็อก นี้แล้วกันแล้วก็เตรียม pickaxe ไปเยอะๆนะครับเราก็จะใช้ pickaxe เหล็กไปอีกเราก็จะทำเพิ่มอีก โอเค แบบนี้ craft ออกมา แล้วก็แบบนี้ โอเค craft ใหม่ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอย่างผมเป็นมือใหม่นี้ผมก็ไม่รู้ว่า100วันผมจะสามารถที่จะ จบคลิปจบเกมได้หรือไม่นะ เอาหินก็พอมั้งดาบหินก็พอแล้วครับไม่ต้องเป็น อะไรมากมายขนาดนั้นหรอก เอาดาบหินก็พอแล้วเหล็กเรายังหายากอยู่ นั่นเองฮะ แบบนี้ โอเคได้ดาบมา เยอะๆเอาเยอะๆก็เก็บเหล็กไว้ ถังตักน้ำผมจะเอาเก็บไว้ ผมทำถังเพิ่มอีกถังหนึ่งจะคุ้มไหมนะ เพื่อเป็นการปลอดภัยของผมเองนะครับผมก็จะทำถังมาเพิ่ม ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมแต่ว่าผมจะทำเพิ่มอย่างนี้ เป็น2ถังเห็นปะ ผมจะได้ ของที่เป็น2ถังเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็ถังหนึ่งเป็น เอา ไม้จำเป็นไม้โต๊ะคราฟก็น่าจะจำเป็นเราเอา อย่าลืมโต๊ะคราฟไปด้วยเวลาเราไป ลงเหมืองนะครับเพราะว่า โต๊ะคราฟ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 4โอเคได้โต๊ะคราฟมา เพื่อที่เรา อาจจะผิดพลาดได้นะครับก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เตรียมทอสไปไอ้นี่เผาอะไรอยู่ อ๋อมีลาวาเศษลาวา เอา ดาบออกมาเอาพี่แก้ออกมา แล้วก็ อ๋อมีทองผมมีทองแล้วครับแสดงว่าผมต้องไปตามหาเพชรแล้วก็ สิ่งที่ขาดอีกอย่างอ๋อทอสลืมทอสไปได้ไง จะลงเหมืองทั้งทีลืมทอสไม่ได้นะครับ โอเค ก็ ไม้อันไหนมันรกๆแล้วก็ ใช้ออกไปซะ โอเค เราจะเขาเรียกอะไร ไม้ต่างชนิดกันได้ถอดไหมได้ โอเค พอยัง เอาเยอะๆเดี๋ยวไม่พอเอาแค่นี้ก่อน จากนั้นก็ทำทอดเพิ่ม นี่แน่ พอไหม จากที่เคยลงไปมันไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ไงไม้เราก็เยอะนะ ไม้โอ๊ก อ๋อเท่าไหร่ดี ชิบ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 32โอเคเอาเท่านี้ แล้วก็เอาไม้เก็บคืนเข้าไปเหมือนเดิม มาวางแบบนี้ แล้วก็ได้สติ๊ก ออกมา64ถูกแล้ว64ได้เหรอ โอเค เมื่อเราได้64แล้ว จริงๆมันกดตรงนี้ก็ได้นะครับแค่นี้เอง เอา64ไปวางเราก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคน่าจะพอแล้วมั้งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าไม่พอเราไปหาเพิ่มอีกแล้วก็ ขาดโล่เอาโล่ออกมาด้วยครับ shovel เก็บไว้ก่อนไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นขวาน มีดาบอยู่แล้วไม่น่าจะจำเป็นแล้วก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี โอเคชุดป้องกันครบขนมปัง เขาบอกว่าขนมปังมันไม่สู้เนื้อสเต็กนะครับเอาเนื้อสเต็กออกมาแล้วก็ ฟาร์มขนมปังแล้วกันนะครับ ชึบ นี่เยอะๆขนมปังพอไหมอ่ะ อ๋อเอ้ยถ้าเป็นอันตรายก็ไม่น่าจะพอนะ ก็ วัวอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ นั่นไงครับวัว ชึบ โอเค วัวแล้วก็ น้ำ เดี๋ยวผมไปเอาข้างหน้าก็ได้นะเพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องเดินไปอยู่ดีแล้วก็ สเต็กยังไม่ย่างเอา เตรียมอาหารไปให้พร้อมย่างสเต็กก่อนนะ จังหวะนี้เราก็ ไปหาน้ำมา อ๋อนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับก็คือเตรียมของอยู่นะ <laughs> เตรียมของอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้เราก็จะลงไปแล้ว มาไหนดูของเสร็จยัง เตรียมของไปเดี๋ยวเราต้องถือท็อตไว้อย่างเงี้ยโอเค นั่นแหละ เอาสเต็กสุดแล้ว2 อันพออยู่มั้ง พอไหม พอไม่พอไม่รู้ต้องพอแล้วแหละ นมดื่มได้ตลอดปะวะ นมดื่มได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้น เอามา นม2ถังก่อนเอ้ยทำไมเผื่อจะไอ้พวกนั้น2 รอบ ลาวา เราไม่น่าจะตกลาวานะ ไม่ชัวร์นะถ้าตกลาวาก็คือ เลี่ยงเหมือนกันนะครับ เราสามารถเทนมออกได้ ไม่ได้เราสามารถกินได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้น การที่เรามีน้ำด้วยก็น่าจะดีแล้วเหมืองของเราไปทางไหนเราจะลงไปที่เหมืองเก่านะครับเพราะว่าที่เหมืองเก่าน่าจะลึกพอสมควรพอที่จะให้เราหาเพชรได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะกลับไปนู่น แต่ก่อนที่เราจะกลับไป ได้ไก่ไหม ไก่ออกไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแตกมัน โอเค ก็น่าจะใช้เวลา พอสมควร เราจะฟาร์ม วัวเพิ่มดีปะ ผมไม่มั่นใจเลยฮะ อ๋อเชื่อไม่ได้โอ้ได้เนื้อมา3เลยอ่ะเราเข้าไปย่างเนื้อเพิ่มก่อนครับเพราะว่า เนี่ยมันหมดเร็วมากเลยถ้าเราไม่กินเราต้องมีฟาร์มวัวฟาร์มหมูแล้ว แต่อย่างว่า เราจะไปเอาเพชรก่อนนะครับ เอาเพชรมาทำอะไร มันก็มีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ โอเค ยังไม่ได้ไปไหนเลยอ๋อ หมดพอดี อ้าว มารถเยอะอยู่นะ มา โอเคได้ครบแล้วไปลุยกันนะครับ เราก็ ไปทางไหน เราลืม เตียง เอาเตียงไปด้วยครับ ก็ เอานี้แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจย้อมใหม่ ไอ้วิเลียตัวนั้นก็ไม่ต้องนอนละ โอเคเราก็จะไปเดิน สำรวจเหมือนกัน เหมืองนะครับเหมือง โดยที่ เราจะไปผ่านทางนี้นะครับ เนี่ยสะพานเรา จะข้ามไป ชุบ นี่คือหมู่บ้านของเรา หวังว่าเราจะไม่หลงนะเราไปไม่ไกล ไม่ไกลจริงๆฮะ ใกล้มาก เดี๋ยวเราก็จะมืดแล้วด้วย เราจะปักอะไรที่ สูงๆหน่อยมา เพื่อให้รู้ว่าที่นี่คือ บ้านของเรา ทำเหมือนเป็นถ้ำนะใช่ไหมไม่เราจะไม่สำรวจที่ไหนเราจะไปที่เดิมนะครับเพราะว่าเราได้สำรวจแล้วนู่นทางนู้นครับนู่นเห็นไหมครับ ที่เป็นหิมะฮะ อะไรอ่ะ Enderman เจอ Enderman ในที่ที่แบบเฮ้ยเรามีต้นไม้อยู่เนี่ย เอ้ย อ๋อเจอ Enderman แล้วก็มีต้นไม้อะ monster อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเกิดนะ monster เราจะลักลอบ ทำลาย Enderman นะครับ ใช่เลย ไหนไปไหนแล้ว เราก็ จ้องหน้าเตรียมไฟครับ มาละ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ เสียงดังมากเลยนะเราเสียงดังมากเลยนะ โอ้โดนจนได้ครับ อยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้โดนไหม เออเอาดิ ทางนี้ทางนี้ เออ โดนไป โอ้ย Enderman เยอะมากเลยครับ2ตัวเลย ได้ Ender Pearl มา ไหนอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ เห็นแวบๆอยู่แถวไหนไปไหนแล้ว เฮ้ย creeper เว้ย ไปไหนแล้วอะ เนี่ย ว้าไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไง มามา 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 เรียบร้อย ไม่ drop Ender Pearl ให้อีก โอ้โห ใจร้าย หมดยัง หมดยัง หมดละเหลือแต่ซอมบี้ เราต้องนอนแล้วครับ เราต้องนอนซะแล้วอ่ะ หาที่นอนด่วนเลย กลางป่า <laughs> เยี่ยงไปดิ ไป เอ้ย นั่นแหละจ้าถูกต้อง แล้วก็ หม่ำซะ ชุบ โอเค พลังเต็มเรียบร้อย ก็เธอเช้าว่าไงนู่นในลาทางไปของเรา เรากำลังมั่วกับ Ender Pearl เราก็ได้ Ender Pearl มานะครับ ตอนนี้การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดนะครับ แต่ว่าเวลาหมดลงไปแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับ part ที่ เท่าไหร่วันที่ 12 นะครับ ต่อไปวันนี้วันที่ 11 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ